สวัสดีค่ะ พบกับสวนหลังบ้านแคคตัสสัตหีบนะคะ คลิปนี้เป็น
อี พีสิบ
อี พี สิบ ค่ะ แม่กับน้องอูจะมาสอนวิธีการย้ายแอสโตรนะคะ ลงกระถางตัวนี้ที่เราเพาะมานะคือ
แม่คะแม่เขาทำเป็นไหมอ่ะ
เราก็จะมาบอกคุณผู้ชมครับ ว่าเราจะย้าย
แม่มาแม่ครับเมื่อไหร่เราจะได้ลงโฆษณา
ครับ เราต้องมีคุณผู้ชมติดตามเราเยอะๆก่อนครับ <laughs> ขออนุญาตต่อนะคะทุกคน ไอตัวเนี้ย คือเราจะเราทำการเพาะวันนี้อ้อนจำได้ว่าประมาณ สองปีแล้วค่ะ หลังจากที่เราแยกลงพอร์ตแบบนี้ แล้วทีเนี้ยสารอาหารในเนี้ย เขาก็จะเริ่มหมดแล้ว พวกดินพวกอะไรเขาก็จะเสื่อมหมดแล้วค่ะ อ้อนจะมาทำการ สอนว่าเราจะแยกย้ายออกจากกระถางตรงนี้อย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ อุปกรณ์ก็มีนะคะ ตัวที่เราจะทำการแยกนะคะ อันนี้คือเขาเบียดกันแล้วค่ะ เบียดกันหาอาหารแล้ว มันก็จะ มีกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็มีผ้า มีแปรง แปรงสีฟันเก่าๆนะคะ
ของอุ๊
แล้วก็มีมีด
ของอูเองครับ
ครับ แปรงสีฟันเก่าของน้องอูเองครับ แล้วก็มีมีดนะคะ ตอนนี้เราเช็ดทำความสะอาดมาเรียบร้อย ต้องคมมาให้มากๆด้วยนะคะ
แม่เนี่ยเมื่อไหร่จะทำเนี่ย
แล้วก็มีดินปลูกค่ะ
ดินปุ๋ย
ดินปลูกแคคตัส แล้วก็มี กากมะพร้าวสับ แล้วก็มีหิน นะคะ อุปกรณ์แล้วก็มี
หนูได้กินเค้กอ่ะ
กระถางด้วยช้อนด้วย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็หากระมังมา
แน่ๆจะได้ลงโฆษณาเนี่ย
เอาพอร์ตนี้นะคะ ลองจะเอาพอร์ตนี้เพราะว่า มันน่าจะเห็นได้ชัด เพราะว่าเขามีต้นใหญ่ๆ คือก่อนที่เราจะทำการย้ายทุกอย่างนะคะ อยากให้เพื่อนๆจำไว้เลยว่ากระถางดินทุกอย่างต้องแห้ง แห้งสนิทเลยนะคะ เราจะทำการงดน้ำเขานะคะ ประมาณ สามถึงสี่ วัน หรือจนกว่าดินจะแห้ง เราต้องแน่ใจว่าดินแห้งก่อนเราถึงจะย้ายได้ เพราะว่าถ้าดินไม่แห้งแล้วเรามาย้าย ความชื้นอาจจะทำให้ รากของเขาเนี่ยค่ะ เป็นรา ความชื้นที่อยู่ในดินนะคะ พอเราตอนเราย้ายเนี่ยรากของเขาอาจจะขาดหลุดมาได้ นะคะ ขออนุญาตเราก็ทำการบีบ มาได้ เบามือที่สุด ถือโอกาสสำรวจรากเขาด้วยนะคะ แล้วก็ให้เขาได้ หาอาหารด้วยตัวเขาเองและ
แม่เริ่มทำยัง
นี่ค่ะทุกคน อืม แบบ เละมากอะ พันกันหากินกัน ไม่หวาดไม่ไหว เนี่ยค่ะ ข้อดีของดินดินแห้งค่ะ มันจะหลุดออกมาอย่างนี้เลย ไม่ทำให้รากของเราอะเสียหายนะคะ ดู รากแข็งแรงมาก อายุประมาณสองปีค่ะ อันนี้จำไม่ได้เหมือนกัน ดูสิคะ ขนาด ขนาดเพาะมาพร้อมกันพอร์ตเดียวกันนี่คือ คือความโตเขาจะต่างกันมากแล้ว ต้องขออนุญาตเอา เอาตัวใหญ่มาทำให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ รากเขาไปกิน ขุยมะพร้าว กาบมะพร้าวสับหมดแล้ว ถามว่าจะเอาทั้งอย่างนี้ลงดินเลยหรือเปล่า ลงย้ายกระถางใหม่หรือเปล่า เปล่าค่ะ เดี๋ยวอ้อนขออนุญาตนะคะ เราต้องทำการล้าง
แม่ทำได้ยังเนี่ย
เราต้องทำการล้าง
อุ้ยทำได้ยัง
รากนะคะ
จะอ้วนเลยจะอ้วน
นี่ค่ะ เรา ล้างรากออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ คืออ้อนใช้เปิดน้ำก๊อกนะคะ แล้วก็เอาแปรงนะคะ ขัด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 ออกมา สิ่งที่เหลือก็คือแบบนี้ อืม เปียกๆชื้นๆ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราเตรียมนี่นะคะ ก็มาซับมาซับมาเช็ด เช็ดน้ำออก ให้แห้งเลยนะคะ ให้แห้งที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เสร็จแล้วทำยังไง นี่ค่ะ เราใช้มีด
แม่
สะอาดสะอาด
หนูทำได้ยัง
ที่เราเตรียมมานะคะ
แม่
ตัดเลย ตัดเลยค่ะทุกคน ขอให้เป็นมีดที่คมนะคะ ทำเบาๆมือนะคะ ทำไมถามว่า เออ ลงปลูกทั้งรากยาวๆเหมือนเมื่อกี้เลยได้ไหม ขอแนะนำว่าให้ตัดรากแบบนี้ดีกว่าค่ะ เป็นข้อดีก็คือเขาอาจจะได้แตกรากใหม่ เมื่อแตกรากใหม่แล้วรากเขาจะแข็งแรง หากินได้ ดูดซับอาหารหากินได้เก่งขึ้นนะคะ ตัวเนี้ย อืม เสร็จแล้วตัวนี้นะคะ นี่ถือว่าโอเค ตัดรากประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ นี่ ให้ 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 ให้เหลือรากตัวใหญ่เขาแล้วก็มีรากฝอยออกมานิดนึง ไม่ต้องห่วงนะคะ เขาจะไม่ตายค่ะ เขาจะไม่ตาย เขาชอบด้วยซ้ำ วางไว้ก่อนนะคะ ขออนุญาตวาง ต่อไปเราก็มาเตรียม กระถางเพื่อที่จะมาปลูกใหม่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใครจะใช้ถ่านก็ได้ ใช้มะพร้าวสับก็ได้ นี่ แล้วก็ใส่ดินลงไป ใส่ดินให้เต็มนะคะ กด กดให้ไม่ต้องแน่นมากนะคะ คือกดกลางๆอะค่ะ ไม่ต้องแน่นไม่ต้องเบาเกินไป แล้วก็จะใช้ตรงหางช้อนเนี่ยค่ะ เจาะ เจาะก็คือกะความยาว ความลึกประมาณรากที่เราตัดนี่นะคะ ปลูกเลยค่ะทุกคน นี่ นิดนึง มีเคล็ดลับนิดนึงนะคะ ถามว่าต้องลึกแค่ไหน ไม่ต้องลึกค่ะ คือเขาให้ให้เขาโผล่ออกมาเต็มต้นเขาเลยอะค่ะ ให้เขาโชว์ โชว์ โชว์ต้น โชว์ลาย ให้รากลงไป ให้ลงไปในดินเฉพาะรากนะคะ เพื่อที่เราจะป้องกันราน้ำนะคะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าต้นเขาจมลงไปอ่ะ มันจะเกิดในอนาคตอ่ะ อันไกล มันจะเกิดราน้ำได้
ด้วย
นี่นะคะ
แม่หนูทำได้ยัง
เสร็จแล้ว เราก็ใช้หินนะคะ วางรอบ นี่ วางให้รอบเลย
ว้ามีกี่โดนัทแม่โอ้โหทำได้แล้วโอ้โหทำได้แล้ว
นี่ค่ะ แล้วทำไมอ้อนไม่โรยทั่วกระถาง เพราะว่าอ้อนต้องการให้ดินนะคะ แห้ง ดินที่เราเอามาปลูกก็ต้องแห้ง
อืม
ถ้าเกิดดินชื้นนะคะ เขาจะไปทำปฏิกิริยาไม่ดีกับรากที่เราตัดไว้อะค่ะ คือมันจะเกิดราเกิดอะไรได้เนี่ยค่ะ ตั้งไว้ในบ้านค่ะ อย่าเพิ่งเข้าโรงเรือนนะคะ เจ็ดวันค่ะ ห้ามรดน้ำ และหลังจากนั้นเราก็เอาพอเจ็ดวันผ่านไป เราก็เอาหินมาโรยรอบแบบนี้นะคะ ให้ทั่ว แล้วค่อยรดน้ำแล้วก็ออกโรงเรือนได้ตามปกตินะคะ คลิปนี้เอามาฝากแค่นี้นะคะ
กูยังไม่ได้ทำรูปแม่
ขอบคุณมากค่ะ